เพื่อไทยประกาศทำสงครามกับความจน จะดีกว่าไหมหากคนไทยไร้จน นโยบายนี้นะคะ ดร.เชนได้ประกาศไว้นะคะ บนเวทีลานคนเมืองนะคะ ที่วันที่ 8 ที่ผ่านมานะคะ เป็นการประกาศนโยบายหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่านโยบายนี้นะคะ เป็นการสานต่อจากยุคไทยรักไทย สิ่งที่ทำให้ดร.เชนห่วงใยประชาชนนะคะ ก็คือประชาชนที่เขาไม่ได้มีรายได้ ประชาชนที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน ประชาชนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือแม้แต่คนที่ไม่มีรายได้ ทางพรรคเพื่อไทยนะคะ ได้ประกาศนโยบายนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสำหรับนโยบายนี้นะคะ เป็นการเพิ่มเติมศักดิ์ศรีของความเป็นคนของคนเนี่ยให้เท่าเทียมกัน โดยการที่รัฐนะคะ จะเข้าไปเติมเงินให้กับบุคคลที่ตกงาน บุคคลที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง บุคคลที่เป็นคนที่สังคมมองว่าเป็นปัญหา โดยเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยจะเติมให้พวกเขาทำให้พวกเขาได้ลืมตาอ้าปาก เป็นการทำให้คนไทยสามารถช่วยเหลือคนไทยด้วยกันได้ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปนี้ดูค่ะ
ทุกคนครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ อีกหนึ่งนโยบายที่เรายังไม่เคยเปิดที่ไหน ในเวลาที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเดินทาง ไปในหลาย ๆ จังหวัด ได้มีโอกาสเดินทางไปในหลาย ๆ ที่ ในเขตกรุงเทพมหานคร และที่ผ่านมาผมเพิ่งไปลงพื้นที่ที่คลองเตย พี่น้องครับ วันนี้ เรามาอยู่กันได้ที่นี่ พี่น้องเชื่อไหมครับว่ามีคนไทยกลุ่มหนึ่ง เขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าวันนี้เขาจะถามถึงอนาคตไปทำไม เพราะเขายังถามถึงข้าวมื้อต่อไปอยู่เลยครับ เราคนไทยครับพี่น้องเราช่วยคนไทยด้วยกันได้ไหมครับ เราช่วยคนไทยด้วยกันได้ไหมครับ พี่น้องครับวันนี้เราสร้างรายได้จากสิ่งที่เราพูดถึงมาแล้ว ทำไมเราจะไม่ช่วยคนไทยด้วยกัน หลายคน เป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ หลายคนเคยเป็นแกนหลัก ของบ้าน เกิดอุบัติเหตุ เกิดโรคร้ายเข้ามาเขาไม่สามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้เขาไม่สามารถ
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับการเปิดเกมแก้ไขปัญหาสังคมนะคะ โดยการเปิดนโยบายคนไทยไร้จนนะคะ เพื่อแก้ปัญหาความจนของพี่น้องไทย โดยการเติมเงินให้คนที่ตกงาน คนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง คนที่สังคมมองว่าเป็นภาระของสังคมนั้น เดือนละ 3,000 บาท และนี่คือตารางเติมเงินนะคะ โดยรายละเอียดคร่าวๆที่อันนำมานำเสนอนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเติมเงินลงไป 30,000 บาทต่อปีก็คือ 3,000 บาทนั่นแหละค่ะ สมมุติว่าท่านใดนะคะ ตกงานอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยอาจจะมีรายได้0 บาทนะคะ หรือบางท่านตอนนี้อาจจะมีรายได้เพียง 20,000 บาททางรัฐนะคะ ก็จะเติมเงินเข้าไปให้ 16,000 บาท ก็คือ ตรงนี้จะสามารถทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ลืมตาอ้าปาก ได้สามารถมีแรงกำลังในการต่อสู้ในแต่ละวัน มีกำลังใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน อย่างน้อยๆ ก็เป็นการช่วยเหลือคนในสังคม เป็นการช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยกัน เพราะเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน เลือกตั้งครั้งนี้นะคะ เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้ง2ใบแลนสไลด์ทันทีค่ะ พร้อมรับนโยบายดีๆ แบบนี้จากเพื่อไทยไปกันทุกคนค่ะ